สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ผม วันนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศงานก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าในจุดนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยครับเพราะเป็นงานก่อสร้างอาคารรักษาพยาบาล และสถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ด้านล่าง ก็คือสถานีศิริราชของรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกนั่นเองครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากโรงพยาบาลศิริราช มุมมองจากสะพานอรุณอมรินทร์และก็มุมมองก่อนที่จะถึงสถานีรถไฟธนบุรี ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนเรือด่วนเจ้าพระยาธงเหลือง ราคาค่าโดยสารก็จะอยู่ที่ 21 บาทตลอดสาย แอดก็กำลังจะเดินทางไปที่ท่าเรือท่ารถไฟ เพื่อที่จะขึ้นไปอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดของงานก่อสร้างสถานีศิริราชของรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก ตอนนี้ผมก็ผ่านสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ามาแล้วครับ ด้านใต้แม่น้ำเจ้าพระยาจุดนี้ก็จะมีงานก่อสร้างเช่นกัน จะเป็นแนวทางวิ่งที่ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างสถานีศิริราชกับสถานีสนามหลวงที่อยู่บริเวณด้านข้างของสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับ ก็จะคล้ายๆกับนู่นเลยครับ ตรงสถานีสนามชัยกับสถานีอิสรภาพ อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่บริเวณของสถานีสามยอดกับสถานีสะพานพุทธ ก็จะมีงานก่อสร้างลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกันครับ ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือท่ารถไฟนะครับ จากจุดนี้ถัดไปก็จะพบกับท่าเรือพระนกหรือว่าท่าวังหลัง ถัดไปก็จะเป็นท่าเรือท่าช้าง ท่าเรือท่าเตียน เลยต่อไปก็จะพบกับท่าเรือราชินี จุดเองก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะครับ ส่วนจากจุดที่ผมอยู่ด้านขวามือริมแม่น้ำเจ้าพระยาในจุดนี้ ก็จะเป็นที่ตั้งของสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานนะครับ ส่วนด้านหน้าจุดนี้เดินตรงถัดขึ้นไป ก็จะพบกับโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะครับ เป็นโรงพยาบาลในกำกับดูแลของรัฐ สังกัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ตั้งอยู่ที่เลขที่ 2 ถนนวังหลัง แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ โดยที่นี่นะครับ ได้ก่อตั้งตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม 2553 และเปิดทำการนะครับวันที่ 26 เมษายน 2555 ครับ ก็คืออาคารด้านหน้าด้านขวามือจุดนี้นะครับ ยังไงตอนนี้แอดขอตัวเดินสักครู่ แล้วไปเจอกันอีกทีที่ด้านนอกเลยครับ ตอนนี้ผมออกมาอยู่ที่ด้านนอกแล้วครับ ถ้าเรามองตรงไปก็จะพบกับอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ส่วนพื้นที่ด้านข้างด้านซ้ายมือ จุดนี้แต่เดิมก็จะเป็นที่จอดรถ แต่ในอนาคตก็จะมีงานก่อสร้างอาคารใหม่ของโรงพยาบาลศิริราช ชั้นล่างก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีแดง ส่วนชั้นใต้ดินก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกก็คือสถานีศิริราชที่เรามาชมกันในวันนี้ครับ เรียกได้ว่าสถานีศิริราชในจุดนี้ก็จะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยครับ ที่เป็นทั้งอาคารรักษาพยาบาล และก็สถานีรถไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศไทยที่เชื่อมต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง และชั้นใต้ดินก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก ข้อมูลจากทางทีมเพื่อนรัชดาธนาดิเรกนะครับ ครม.ก็ได้อนุมัติการดำเนินโครงการอาคารรักษาพยาบาลและสถานีศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล งบประมาณทั้งสิ้น 3,851.27 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นงบการลงทุนค่าก่อสร้าง 2,338.27 ล้านบาท ครุภัณฑ์การแพทย์ 1,400 ล้านบาท และงบทางบุคลากร หมวดเงินเดือน 113.01 ล้านบาท โดยขออนุมัติงบประมาณตั้งแต่ปีงบประมาณ 2566 ถึง 2569 จำนวน 2,552.50 ล้านบาท และเงินสมทบจากเงินนอกงบประมาณจำนวน 1,298.77 ล้านบาท โดยตัวโครงการนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ของรฟท.ซึ่งต่อเนื่องกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล บริเวณของสถานีรถไฟธนบุรีศิริราช ช่วงเชื่อมต่อสถานีรถไฟสายสีแดงอ่อน เลียบคลองบางกอกน้อย โดยเป็นการเช่าที่ดินของรฟท.บนพื้นที่ 4.67 ไร่ หรือ 7,456 ตารางเมตร ระยะเวลาเช่า 30 ปี สำหรับลักษณะของโครงการนะครับ เป็นการก่อสร้างอาคารสูง 15 ชั้น ชั้นใต้ดิน 3 ชั้น รวมความสูงของอาคารเท่ากับ 81 เมตร มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 51,853 ตารางเมตร โดยแบ่งเป็นพื้นที่โรงพยาบาล 47,537 ตารางเมตร พื้นที่ของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน 3,410 ตารางเมตร และพื้นที่ของรถไฟฟ้าสายสีส้ม 906 ตารางเมตร พร้อมมีพื้นที่จอดรถนะครับจำนวนถึง 79 คัน ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 32 เดือน โดยรวมระยะเวลาดำเนินโครงการอยู่ที่ 4 ปีครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลแค่บางส่วนนะครับ ที่จะเป็นข้อมูลรวมๆกัน ทั้งส่วนของอาคารรักษาพยาบาลที่อยู่บริเวณด้านบน รวมถึงรถไฟฟ้าที่อยู่บริเวณด้านล่างด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากเพจของทีมเพื่อนรัชดาธนาดิเรกด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ด้านบนของสะพานอรุณอมรินทร์แล้วครับ ด้านล่างจุดนี้จะเป็นที่ตั้งของคลองบางกอกน้อย ส่วนขวามือจุดนี้ก็จะเป็นไซต์งานก่อสร้างของงานก่อสร้างสถานีศิริราชนั่นเองครับ โดยตำแหน่งที่ตั้งของสถานีศิริราชก็จะอยู่ด้านใต้ของอาคารแห่งใหม่ของโรงพยาบาลศิริราช ลอดใต้สะพานอรุณอมรินทร์ยาวมาเกือบจะถึงสถานีรถไฟธนบุรีนะครับ โดยทางขึ้นลงของสถานีศิริราชก็อยู่ทั้งบริเวณจุดเชื่อมต่อกับอาคารแห่งใหม่ อยู่ด้านข้างของสะพานอรุณอมรินทร์และอีกจุดก็จะอยู่บริเวณของตลาดศาลาน้ำร้อนใกล้ๆกับสถานีรถไฟธนบุรีนู่นเลยครับ พื้นที่ด้านหน้าในจุดนี้ถ้ามีการก่อสร้างแบบเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างอาคารแห่งใหม่ของโรงพยาบาลศิริราช งานก่อสร้างรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงรวมถึงงานก่อสร้างที่อยู่ใต้ดิน ก็คือรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก ถ้าทุกๆโครงการมีการก่อสร้างมาที่แล้วเสร็จ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับสำหรับการเดินทางมาที่นี่ และจุดนี้ก็สามารถต่อรถไฟทางไกลก็ได้ที่สถานีธนบุรี รวมถึงต่อเรือโดยสารก็ได้เช่นกันครับที่ท่าเรือท่ารถไฟ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก จะมีทั้งหมด 11 สถานี เป็นสถานีใต้ดินตลอดสายนะครับ เริ่มตั้งแต่สถานีบางขุนนนท์ สถานีศิริราช สถานีสนามหลวง สถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สถานีหลานหลวง สถานียมราช สถานีราชเทวี สถานีประตูน้ำ สถานีราชปรารภ สถานีดินแดง และก็สถานีประชาสงเคราะห์ หลังจากนั้นก็จะเชื่อมต่อกับสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ โดยระยะทางของรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกก็จะอยู่ที่ 13.4 กิโลเมตร และคาดว่าจะเปิดใช้งานตลอดเส้นทางอยู่ที่ปีพ.ศ. 2573 ครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาเกือบจะถึงสถานีรถไฟธนบุรีแล้วครับ จากจุดนี้มองถัดขึ้นไป เห็นว่าด้านหน้าจุดนี้ก็มีแบ็คโฮเข้ามาในพื้นที่ มีเครนเข้ามาในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้แอดเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับและถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าและอยากให้ผมไปอัปเดต ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมมาจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเรา ก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ